กูกูก็ไม่กลัวมึง
เออกูกลัวมึงซะที่ไหนอ่าถ้ามึงล้ำเขตมาเมื่อไหร่อ่ะมึงโดนกูแน่แล้วเว้ย
อ้าว โดนก็โดนสิ
อ่ะมึงแน่ใช่ไหม
แน่อยู่แล้ว
เอาได้เลยจัดไปสิ
อ่าได้ก็ได้ว่ามา
เอาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
เอาแล้วครับระหว่าง
ไป
ไทยกับคาเม
สวายชลวัน นี่มันมาวอนให้แก้วตาก็มังกร รู้กัน
นี่โอ้โหบัง
คุยคุย
คนละเขตว่าอยู่คนละจังหวัดด้วยมึงกับกูเว้ย
อ๋อ แหม คนละจังหวัดก็จริงแต่เวลาน้ำท่วมก็ถึงกันแล้วเว้ย
เออ มังกรนครสวรรค์นะอ้าว
มังกรไง
เออ
มังกรสิมังกรเว้ยคอนหวันเว้ยคอนหวัน
นี่
เออ
เว้ย
นี่ชลวันนะเนี่ยนี่บ้านผมนะเนี่ย
มังกร เออ
พิจิตรนะเนี่ย
เออ
ไอ้เข้นะเนี่ย
เออไอ้เค
อันนี้
อันนี้ไอ้เข้เนี่ย
กูน้องไอ้เคนะเนี่ย
ไอ้เค
ใครอะ
ใคร
เฮีย
โอ้โหแม่งจ้องจะกินไก่ดิบด้วยมึงเนี่ย
สวายชลวัน นี่มันมาวอนแก้วตาน้ำมังกรรู้กัน หาชาละวันปากกล้ากากัน
นั่นน่ะ
เดี๋ยวดู ชาละวันเขี้ยวแหว่ง
โอ้โหหายเคเคียวแหว่งยังไงวะเนี่ย
มึงจะเล่นแรงไปหรือ
เขี้ยวเยอะเขี้ยวมึงเยอะเนี่ย
เออ
เอาแรงเลยไง
เหรอ
เออเอาแรงสิ
โอ้จะ
เที่ยวแหว่งเลยนะ
เอาแค่โยกพอมั้งไม่ยังแหว่งนะ
ระดับแก้วตาก็ขอการันตี แก้วตาเบอร์นี้เบอร์หนึ่ง
นี่
แสดงทั่วไทย ไปทั่วถึง คนชมกันว่าจึ้งรู้แจ้ง
นี่จึ้งซะด้วยวัยรุ่น
อย่าเสียเวลา มาถล่ม นายวังจะล้มเอาลง
ฮันน่ะ
แก้วตา ไม้ใหญ่อยู่ได้ยืนยง
เออ
เป็นไม้มั่นคงเนื้อแข็ง
โอ้ยไม้เนื้อแข็งเว้ย
เป็นไม้มั่นคงเนื้อแข็ง
เออไม่ต้องกลัวปวกกิน
เจ้าเป็นไม้สีกควรหลีกไม้ทรงเจ้าเป็นไม้สีกควรหลีกไม้ทรง
เออ
วิชาไม่สูงอย่าแซง
โอ้โห คมจริงๆเขาบอกอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้สูงคงจะเป็นในแนวนี้ มันคนละไซส์เออ
คนละสาย
ไอ้วายวันวานเคยหวานแวว แก้วตาก็เคยแจ๋วเคยจาง
เอาละ
พอได้พอได้
ลิเกร้องอ่ะ
แก้วตาดีจัง ไอ้วายก็ดังจ้า คนดูจักจ๋าแจ่มแจ้ง นี่แก้วตาเบอร์หนึ่งคนทึ่งทั้งนั้น แก้วตาเบอร์หนึ่งคนอึ่งทั้งนั้น ถ้าพิจิตรชลวันก็ต้องไอ้วาย
เออ
ไอ้วายก็วอดได้จะวอดจะวายและคืนนี้ถ้าผมจะวายถ้าจะแหวง
หุ่นอ่ะ
บอกผมไม้สิและให้หลีกไม่สูง สูงดุนไม่สูงเกินสาว
อ๋อ
ให้ถ้าสูงมีรูนะคอยดูเสร็จเราและสูงเอ๋ยสูงจะหนาวหน่ายแนง
อ่า โอ้ยสูงจะหนาว
โอ้ไม่สูงดุนใส
อ่า
รูใหญ่ไม่สูง
ทำไม
จะเอาเสาแล้วกระทุงไล่แทงไล่แทง
<laughs> อุ้ยตายแล้วจะกระทุ้ง
ไอ้
อุ้ย
แทงจริงๆด้วย
ทรงมีรู
โอ้ ทรงมันไม่รู้เออธรรมดา
ถึงเป็นสวายนั่นก็ไม่ระแวงนี่แหละนักแสดงชั้นดี
ฮัชชะ
ขอบคุณขอบคุณ
ถึงเจอสวาย ก็ไม่ระแวงนี่แหละนักแสดง ชั้นดี เดี๋ยวหัวจะย่น โดนขยี้
อุ้ย
สูญสิ้นศักดิ์ศรีอับแสง เดี๋ยวล้มไม่ลุกคุกเข่า จับหัวยัดเข้าหอยแครง
โอ้โห
มึง
ดูขึ้นนะ
แม่ อยากได้หอยแครงแอมเหล้าสักหน่อย
หอยแครง ต้องไปแมคโครอ่ะว่ามันหอยแครง
ไอ้วายเอ๋ยไอ้วายยืนใจไหวๆแก้วตาเล่นหอยก็มาหอก
อ้าวอย่ามาโหกันดิ
โอ้โห เล่นหอยเลย
เล่นหอยเลยไง
ใช่
หอยเลยไง
หอยนี่
หอยนะ
หอย
หอยมาลีนะเว้ยหอยมาลี
โอ้เอาเออ
ไอ้วายเอ๋ยไอ้วายยืนใจไว้ไหว แก้วตาเล่นหอยก็มาหอก หอยแครงแก้วตาเขาว่าหอยโต
อุ้ย
หอยแครงแก้วตาเขาว่าหอยโตต้องเสียบด้วยไม้ไอ้งอมีแงง
เออ อุ้ย
ถ้าหอยปากอ้าและจะคว้าสะเอว
เออ อืม
ให้ผมเสียบเร็วๆแร
ฮ่าเสียบหอยหอยแครง
งๆ
เสียบหอยจุกเลยอะ
จะย่างหอยก็ต้องเสียบหอยเลยไอ้อะหอยเผา
พร้อมยัง
เดี๋ยวตามกระชากให้ไอ้ปากชุยกูไม่ยอมอะไรหมายกูไม่ยอมหรอก
อุ้ย
เอาจริงด้วย
ไหนจะเอาไม้เสียบหอยกูจะนี่
เอาเลยไม่ยอม
เหมือนจะโมโห
เฮ้ยมันยอมไม่ได้เว้ย
โอ้โหจะเสียบ
เดี๋ยวตามกระชากเฮ้ยไอ้ปากชุยแก้วตาก็จะรุยฮะละจะแรง เดี๋ยวซัดให้กาย หงายเก่ง ให้มึง ด้องแดงนอนเด้ง ให้มึงนอนแดง ดองแดง
ไง บอกแล้วอย่าเล่นอักษรดอไปไง
อัดมึง ให้เด้ง
เออ
ดองแดง
เออ
อ่าแดงแดง
อัดมึงเสียให้เด้งดองแดง
อ่าดองแดง
ซัดให้ตามัว
เออ
หัวขมำ
เออ
ให้หน้ามึงตำเม็ดแต
โ
ง
โอ้ย
อ้ยตายแล้วเอาอะไรยังไงเนี่ย
สู้เขา
เอาเม็ด
ทำท่าอีลุกคุกค่ะ
เม็ดแตง โอ้ย แรงๆกันเลย
โมโหไว้โมโหไว้
นี่แก้วตาจะเอาเม็ดแตงมาแทงมาตำแม้แค่ปริ่มเม็ดมาดำนิดเดียว
เออ อ้าว
เม็ดหงายเม็ดความเม็ดดำเม็ดเขียวเม็ด
เออ เออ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 โอ้หลายเม็ดเลยเว้ย
หด เม็ดเหี่ยวเม็ดแห้ง เม็ดแตงแก้วตา
เม็ดแตงอ่ะ
พบมาเม็ดตุง
อ่า
ต้องแทงและเสียงให้ดุงเม็ดแด
โอ้โห
ง
โอ้โห
เม็ดแดง
โอ้โห ปากดี
เม็ด ด้วยความแค้นแหมเอาหอยแครงเม็ดแตง โอ้ไปจะโอ้โห โดนโดน